สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับเครือข่ายประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เครือข่ายประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เป็นการรับสมัครบุคคลภายนอก เป็นเครือข่ายประกันสังคม เพื่อเป็นสื่อกลางให้ประชาสัมพันธ์ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของมาตรา สี่สิบ ให้กับแรงงานนอกระบบ หรืออาชีพอิสระ คุณสมบัติของผู้สมัครเครือข่ายประกันสังคมมาตรา สี่สิบ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ สาม มีความประพฤติเรียบร้อย ซื่อสัตย์สุจริต และมีมนุษยสัมพันธ์ดี สี่ เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ หน้าที่ของเครือข่ายประกันสังคมมาตรา สี่สิบ หนึ่ง เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ความรู้ เกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของมาตรา สี่สิบ สอง ให้คำแนะนำแก่ผู้ที่ประสงค์จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ให้ทราบถึงช่องทางวิธีการสมัคร การขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตน การจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม สาม เก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ประสงค์จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สี่ ช่วยเหลือการดำเนินงานของสำนักงานประกันสังคม ต้องแสดงบัตรทุกครั้งที่มีการไปประชาสัมพันธ์ให้บุคคลภายนอก มาสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ และมีค่าตอบแทนให้กับเครือข่ายประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ตัวอย่างบัตรประจำตัวเครือข่ายประกันสังคมมาตรา สี่สิบ หลักฐานที่ใช้ในการสมัครเครือข่ายประกันสังคมมาตรา สี่สิบ หนึ่ง ใบสมัครเครือข่ายประกันสังคมมาตรา สี่สิบ สอง บัตรประจำตัวประชาชน สาม รูปถ่ายหน้าตรงจำนวน สอง รูปขนาด หนึ่ง นิ้ว สี่ แนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร สามารถสมัครเครือข่ายประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ เชิญชวนท่านสร้างคุณค่าทางสังคม โดยการสมัครเครือข่ายประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ร่วมสร้างหลักประกันทางสังคมให้แรงงานนอกระบบ มีหลักประกันชีวิตที่มั่นคงยั่งยืน